ก็สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับวันนี้พามาดูคันนี้นะ เป็นกระบะ nissan big m ฝาแดงจอโค้งนะตอนนี้ฝนกำลังตกมาเลยนะผมจะมารีวิวให้ชมกันนะครับ ที่ใครที่ไหนฝนตกบ้างคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะตอนนี้กำลังตกเลย ครับแล้วผมก็จะมารีวิวคันนี้ให้ชมกันนะเนื่องจากไม่ได้รีวิวมาหลายวันนะครับเมื่อวานนี้ไปส่งรถที่ชุมพรนะ ก็ไปส่งนิสสัน NV ที่ชุมพรนะตอนนี้ฝนตกมาแล้ว โอเคคือไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่าไปครับ มาเดี๋ยวมาดูใกล้ๆดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะเป็น nissan big m ฝาแดงจอโค้งด้วยนะครับคันนี้นะตอนนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับป้ายทะเบียนในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นรถปี 2539 นะครับคันนี้เป็นรถปี 2539 นะครับบท 1253 จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ รถบรรแท้นะครับคันนี้เดิมๆนะภาษีนี่ตั้งแต่ 63 64 65 66 66 67 นะครับ เขาต่อทุกปีนะครับภาษีนะ ตอนนี้ฝนตกแต่สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ สีไม่ค่อยสวยนะครับกระโปรงนี่สีไม่ค่อยสวยนะครับคือช่างบินนี่ก็จะชี้ให้ดูเลยนะเดี๋ยวจะรีวิวรอบคันนะครับทดลองขับขี่ดูเครื่องยนต์รายละเอียดราคาเหมือนเดิมนะครับ โอเคไปดูรอบๆคันกันก่อนนะครับแต่สีเนี่ย มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะนะก็คือรีวิวตามความเป็นจริงนะครับ แต่เป็นปี 39 นะคันนี้ จอโค้งด้วยนะครับข้างในนะจอโค้งด้วยนะ เดี๋ยวดูท้ายท้องสักหน่อยดีกว่า รถราคาหลักหมื่นนะคันนี้ อันนี้ไม่มี rack liner นะ กระบะหลังนะครับ อันนี้ไม่มีกันชนท้ายนะครับแต่ฝากระโปรงหลังนี่ฝาหลังนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ฝาหลังนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ใต้ท้องก็มียางอะไหล่ด้วยนะครับหนึ่งเส้นนะครับนี้ มียางอะไหล่ด้วยนะ ฝนตกโปรยปลายมาแล้ว นะครับ แต่สีก็นี่ครับจะชี้ให้เห็นเลย นะนิดๆหน่อยๆก็ไม่ข้ามครับคือจะถ่ายให้เห็นเลย ตามสภาพเลยครับ เนี่ยนะครับ ประตูฝั่งนี้ ต้องทำสีใหม่ถึงจะสวยนะ รอบคันก็ประมาณนี้นะ ภายในเป็นไงบ้าง ประตูโอเคอยู่นะ แล้วก็กระจกนี้ก็มือหมุนใช้งานได้ครับขึ้นลงได้ไม่มีปัญหา ครับ ลงได้ไม่มีปัญหาฝนตกแล้วนะครับเบาะก็ เดิมๆนะแต่เบาะฝั่งคนขับนี่จะ ฝั่งนู้นจะขาดหน่อยนึงนะฝั่งคนขับนะครับ โอ้โดยรวมถือว่าโอเคอยู่ครับลดราคา 58,000 น่ะ เนี่ยประตูก็ปิดสนิทอ่ะนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะ นี่ก็ เปิดข้าง อ่ะฝั่งนี้ โอ้ฝนเริ่มตกหนักมาละ ภายในจอโค้ง ลองสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อย กุญแจมาเข้าเกียร์ว่างแต่ลองสตาร์ทฟังเสียงก่อนนะอันดับแรก โอ้ติดเลย ตามเอกลักษณ์ของเขานะครับรุ่นนี้เครื่องจะนิ่มนะ เครื่องจะนิ่มนะครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 200,329นะครับเลขไมล์นะ เดี๋ยวขอดูแอร์สักหน่อยที่แอร์เป็นยังไงบ้างนะครับ แอร์ไม่เย็นเหรอ แอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์ไม่เย็นนะคันนี้ แอร์ไม่เย็นนะครับ โอเคเบรกมือใช้ได้นะ เบรกมือใช้ได้นะครับ ไปเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่า โอเคเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่าครับไปครับ วัดรอบขึ้นไมล์ขึ้นนะครับ ใช้งานได้ปกตินะคันนี้ ก็สามารถมาดูรถก่อนได้นะครับอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับ สามารถมาทดลองขับขี่ได้นะครับ ก็ใช้งานปกตินะคันนี้ นาฬิกาขึ้นด้วยนะครับ กันนิ่งนะคันนี้ ผมขับปล่อยมือได้ไม่มีปัญหาคันนี้ไม่มีสายไม่มีจิตซ้ายจิตขวา แล้วก็คันนี้ พวงมาลัยธรรมดาแต่ว่ามันเบานะมันไม่ได้รู้สึกว่าหนักนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอจอดดูเครื่องยนต์ด้านหน้าดีกว่านะครับ คันนี้เจ้าของต้องการขายด่วนนะครับ 58,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 58,000 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยู่ใกล้ๆก็สามารถมาทดลองขับขี่ได้นะมาดูรถได้นะครับอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์นะครับสามารถพูดคุยทักทายกันได้นะอยากจะดูรุ่นไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้พรุ่งนี้เรามีนัดกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ